สวัสดีค่ะ อาจารย์ออยอนุธยา ภิรมย์โยธีนะคะ ใน EP นี้ค่ะ อาจารย์ออยอยากชวนทุกท่านคุยจังเลยค่ะว่า ล่าสุดที่ทุกท่านไปเที่ยวเนี่ย ทริปนั้นเป็นทริปไหนคะ เป็นทริปทะเลหรือเป็นทริปภูเขา หรือเป็นทริปใดๆคะ แล้วจำบรรยากาศช่วงนั้นได้ไหมคะว่าสนุกขนาดไหน ที่อาจารย์อ้อยชวนคุยเรื่องของการท่องเที่ยวเหตุผลก็เพราะว่าตอนนี้ค่ะ อาจารย์อ้อยมาท่องเที่ยวพักผ่อนอยู่ที่ทะเลหัวหินนั่นเองนะคะ ตอนนี้อาจารย์กำลังนั่งอยู่ที่ด้านหน้าของที่พักของอาจารย์นะคะ อาจารย์ก็นั่งมองทะเลไปเรื่อยๆ อาจารย์นั่งมองคลื่น แล้วก็ฟังเสียงคลื่นไปเรื่อยๆนะคะ อาจารย์ก็เลยนึกถึงคำพูดที่คนเรามักจะพูดกันนะคะว่า เวลาที่คุณท้อแท้อะไรก็ตามในชีวิตใช่ไหมคะ ให้คุณนึกถึงทะเลเอาไว้ เพราะทะเลอ่ะเขาบอกให้คุณสู้สู้สู้อย่างเดียวเลยนะคะ จริงๆแล้วอาจารย์มองไปที่ทะเลมันก็จริงนะคะ เพราะว่าทะเลอ่ะเขาไม่เคยบอกให้เราแพ้แพ้แพ้เลยใช่ไหมคะ ทะเลบอกให้เราสู้อย่างเดียว เวลาที่เราทุกคนเจอทางตันนะคะ เราก็จะเจอกับสำนวนไทยแบบนึงค่ะ ที่บอกว่าสู้จนหลังชนฝาใช่ไหมคะเนาะพอเราสู้เสร็จปุ๊บเราต้องข้ามกำแพงหรือข้ามอุปสรรคนั้นไปให้ได้ค่ะ แล้วเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในการที่จะก้าวผ่านทุกๆอุปสรรคไป หลายๆ ครั้งนะคะที่อาจารย์คุยกับนักเรียนหรือผู้เรียนที่เรียนในห้องฝึกอบรมของอาจารย์อ้อยนะคะ อาจารย์อ้อยก็จะบอกว่าเวลาที่คุณเจออุปสรรคหรือ กำแพงในการที่จะกั้นการพัฒนาความสามารถหรือ skill ใดๆก็ตามของคุณเนี่ยให้คุณมองว่ากำแพงอันนั้นนะมันอาจจะสูงชันก็จริงนะ แต่ประเด็นคือกำแพงอันนั้นน่ะให้คุณมองว่ามันเป็นอุปสรรคที่คุณจะต้องก้าวข้ามผ่านมันไปอย่างเดียว คุณมีทางเดียวคือคุณต้องหาทางที่จะปีนกำแพงนั้นและข้ามมันไปให้ได้ค่ะ ไม่มีทางไหนเลยที่คุณจะต้องยอมแพ้ มันมีทางเดียวเท่านั้นคือการที่คุณจะต้องสู้ไป คุณต้องหาวิธีที่จะข้ามกำแพงนั้นไปให้ได้ คุณปีนกำแพงนั้นไปได้ไหม ถ้าคุณปีนไม่ได้คุณต้องหาตัวช่วยนะคะ คุณหาตัวช่วยไม่ได้ คุณต้องเดินอ้อมกำแพงไหม หรือคุณจะต้องมีบันไดขึ้นมาช่วยให้คุณก้าวข้ามกำแพงนั้นไปได้ แต่การก้าวข้ามกำแพงอะไรก็ตาม ถ้ามองว่ากำแพงนั้นคืออุปสรรค อุปสรรคนั้นมันอาจจะไม่ใช่อุปสรรคสุดท้ายของชีวิตคุณหรอกค่ะ คุณก้าวข้ามกำแพงนี้ไปได้ ในอนาคต คุณก็อาจจะเจอกำแพงอันใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ที่สูงกว่าเดิม แต่สิ่งที่คุณทำได้คืออะไรคะ คือการสู้อย่างเดียวค่ะ คือการหาวิธีที่จะก้าวข้ามกำแพงนั้นไปให้ได้ และสิ่งหนึ่งนะคะ ที่เรามองและเรียนรู้ได้จากทะเลก็คือ สังเกตไหมคะว่าคลื่นในทะเลไม่เคยหยุดพักเลยค่ะ ชีวิตคนเราก็ไม่ควรหยุดพักเช่นเดียวกันนะคะ การไม่หยุดพักในที่นี้เนี่ยอาจารย์อ้อยมองว่ามันคือการไม่หยุดพักในการที่จะสู้ต่อไป การไม่หยุดพักที่จะเรียนรู้ในสิ่งต่างๆ ที่จะเป็นการ up skill ให้กับตัวเองนะคะ ทะเลไม่เคยหยุดพักฉันใด การเรียนรู้ของคนเราก็ไม่ควรหยุดพักฉันนั้นค่ะ แต่การหยุดพักในชีวิตจริงแล้วนะคะถ้าเราพูดถึงเรื่องของการหยุดพักในเรื่องของการลาพักร้อน การท่องเที่ยว การหาเวลาให้กับตัวเองนะคะ อาจารย์อ้อยมองว่ายังคงเป็นสิ่งสำคัญอยู่นะคะ หลายๆครั้งเนี่ยเราโฟกัสในเรื่องของการทำงาน เราโฟกัสในการที่เราต้องการที่จะประสบความสำเร็จในการทำงาน แต่เรากลับลืมไปเลยค่ะว่าร่างกายนี้ที่เราใช้อยู่ เราใช้เขาคุ้มค่ามากขนาดไหน รถที่เราขับในทุกๆวัน เรายังจะต้องเอารถไปเข้าอู่เพื่อ maintenance แล้วร่างกายเราล่ะคะ เราได้เอาร่างกายของเราไป maintenance โดยการที่ไปท่องเที่ยว เอาตัวเองไปอยู่ที่ทะเล เอาตัวเองไปอยู่ที่ภูเขาบ้างหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้ค่ะมันเปรียบเสมือนเป็นแบตเตอรี่เนาะมันเป็นเหมือนพลังให้กับชีวิตอะค่ะ พอคุณมีพลังชีวิตมากยิ่งขึ้น คุณก็จะมีแรงที่จะไปทำงานไปทำสิ่งดีๆ มากยิ่งขึ้นได้ แล้วคุณรู้ไหมคะ พอคุณมีพลังบวก คุณมีพลังในชีวิตมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่เพียงคุณเดียวนะคะคุณคนเดียวนะคะ ที่คุณจะมีพลังชีวิตนั้น แต่คุณยังสามารถส่งต่อพลังบวกและพลังชีวิตนั้นๆนะคะ ให้กับคนรอบๆตัวคุณ แล้วเขารับรู้ได้นะคะ ว่าคุณเป็นคนที่มีพลังบวก มาเก็บเกี่ยวพลังบวกเหล่านี้ โดยการเอาตัวเองไปท่องเที่ยวค่ะ เอาตัวเองไปพักผ่อน เติมพลังให้กับชีวิต ให้คุณพร้อมที่จะต่อสู้กลับไปในโลกของความเป็นจริง แล้วเอาพลังบวกเหล่านั้นเนี่ยกลับไปให้กับคนรอบข้างของคุณ เอาพลังบวกนั้นไปให้กับคนในครอบครัวคุณ เอาพลังบวกนั้นเอาไปให้กับคนที่อยู่รอบตัวคุณ ให้เขาได้รับรู้ถึงพลังบวกนั้นเช่นเดียวกับคุณที่คุณได้ไปเติมพลังบวกนั้นมาแล้ว ลองหาแง่คิดดีๆจากสิ่งรอบตัวคุณนะคะ ทุกอย่างรอบตัวคุณล้วนแล้วแต่ให้ประสบการณ์ในชีวิตทั้งหมด แล้วจงมองทุกอย่างให้เป็นแง่บวกทั้งหมดค่ะ จำได้ไหมคะ คนที่เข้ามาในชีวิตของเรามีแค่เพียง3จำพวกเท่านั้น 1. คือคนที่เข้ามาเป็นของขวัญให้กับเรา 2. คือคนที่เข้ามาเป็นบทเรียนให้กับเรา และ 3. คือคนที่เข้ามาเป็นแบบอย่างให้กับเรา มองทุกอย่างให้เป็นแง่บวกค่ะ แล้วเราจะเจอแต่เรื่องที่ดีๆในชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ